โอกาสทองสำหรับคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะเนี่ยถ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะครับแล้วมีโอกาสที่จะไปถูกรางวัลในลอตเตอรี่กับเขาบ้างเนี่ยอาจารย์มีเคล็ดลับในเรื่องของหลักโหราศาสตร์จีนมานะครับในหลักโหราศาสตร์จีนเราจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนที่ดวงสมพงษ์กับปีมะแมหรือปีแพะซึ่งมี4ปีนะครับที่เราควรจะต้องไปซื้อเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ1ปีมะแม หรือปีแพะที่เป็นปีเดียวกับเรา 2 ปีเถาะหรือปีกระต่าย 3 คือปีกุนคือปีหมูนะครับและ 4 ปีมะเมียหรือปีม้า 4 ปีนักษัตรที่อาจารย์บอกมานั้นเป็นคนที่ดวงสมพงษ์กับปีของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าใน4ปีนี้คุณมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่แหมรางวัลใหญ่น้อยตามกำลังบุญของเรานะครับลอง ทำกันดูนะครับลองซื้อกันดูนะครับอาจารย์คิดว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้รางวัลกันนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับสังคมเราทุกวันนี้คือโลกแห่งการแข่งขันเราต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจให้มีศักยภาพสูงสุดชื่อของเราชื่อของลูกหลานเรานั้นมันต้องฟังแล้วติดหูความหมายต้องดีเสริมโชคเสริมลาภให้มีสง่าราศีอักษรต้องดีความหมายก็ต้องดีด้วยใครที่เรียกชื่อเราเหมือนเขาอวยพรให้เราทุกๆครั้งยิ่งเรียกชื่อเราบ่อยๆเราก็ได้รับการอวยพรบ่อยๆเลยแล้วเราจะไม่โชคดีไม่ดวงดีไม่ดวงเฮงได้อย่างไรเช็คชื่อฟรีปรึกษาได้ฟรีส่งวันเดือนเวลาเกิดชื่อและนามสกุลให้อาจารย์ตรวจเช็คว่าชื่อที่คุณใช้อยู่นั้นเป็นมงคลเสริมดวงคุณหรือไม่มาที่ @lucky.789